คิมคีบอมนะคะแฟนคลับ
อันนี้กำลังภายในหรือเปล่าคุณ
อันนี้คืออะไร
ท่าเต้นครับ K K K ใช่ป่ะใช่ป่ะคนนี้ป่ะ
เออ
เกเกนี่คือพี่แมนไง
เออเขา
ใช่ใช่ครับผม
เออ
นี่ sorry sorry อดีต
ไหนไหนเต้นให้ดูหน่อยดิ
เออ
sorry
sorry sorry sorry กันเน็กกันเน็ก
โอเคครับปิดรายการครับผม
เอาต่อ
<laughs> เออ
ไม่อะ
ต่อ
แฟนคลับคิมคีบอมเนี่ยเตรียมเฮเลยเพราะว่าคิมคีบอมเนี่ยนะคะกลับมาจัดแฟนมีตติ้งแล้วนะคะเมื่อวานนี้ค่ะนักร้องแล้วก็นักแสดงหนุ่มชื่อดังคิมคีบอมได้ออกมาได้บินลัดฟ้านะคะมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับชาวไทยล่วงหน้าในงานนะคะก็คือคิมคีบอม
อืม อืม
fan meeting in Bangkok All for you
อืม
ซึ่งแน่นอนนะคะว่างานนี้เนี่ยแฟนคลับจำนวนมากเนี่ยก็รอต่อซื้อบัตรแล้วก็เจอหนุ่มคิมคีบอมกันแบบล้นหลามมีการตะโกนด้วยนะแบบคีบอมคีบอมคีบอมตลอดทั้งงานเลย
ทำไมเขาปกปิดตัวเองเยอะอย่างนั้นน่ะ
หน้าเหมือนหนึ่ง อี ที ซี เลย
ทำไมไม่ถอดแว่นปกติปกติเกาหลีมาเขาจะถอดใช่ไหม
เนี่ย คนไทยเนี่ยควรจะคลั่งไคล้ศิลปินไทยกันแบบนี้ให้เยอะนะนะฮะเงินมันไหลออกไปข้างนอกผมไม่ชอบเลยอย่างเงี้ย
เออ
เอาไม่ได้ไหมคุณ
เออ
เอาเหรอ
นิดนึงเบาๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนไทยมันหาสามารถเดินสวนกันที่สยามพารากอนได้
เออ ทำไมไม่ไปลุมลุงสมบัติเมธานีอาต้อยเศรษฐาอาหนิงนิ
เออ
โอ้ย
รุตทำไมไปเกาหลีทำไมนะครับผม
เออ ไม่แต่ว่าคืองานนี้เนี่ยเขาจะต้องมาด้วยตัวเองเพราะว่าจะต้องมาแบบจับฉลากไงว่าแบบใครที่จะได้บัตรไปแบบแฟน
อ๋อ
เหรอ
มีตเขามีแบบแฟนมีตแบบ
อืม
exclusive นะคะได้ไปใช้ชีวิตร่วมกับคิมคีบอมสองวันหนึ่ง
อ๋อ
ใช่โอ้โห
คืน
อยากไปไหม
ไง
อยากเลยอ่ะพอพูดอย่างเงี้
อ๋อ
เอ
ย
อื
อ
แต่ว่าต้องซื้อบัตรไปก่อนใช่
ม
ถูกต้องจับฉลากด้วยมีเงินอย่างเดียวไม่พอนะดวงต้องมา
ไหม ค่ะ
แล้วบัตรแพงด้วยนะเนี่ย
ด้วย ใช
อืม่น่าจะแพงอยู่
ห้าหกพันอ่ะอืม
แฟนคลับเขาบอกเขาจ่ายได
อะนะคะ
อ๋
้
อืม
อ
เออ
ค่ะแล้วยังไงก็พอจับมาเนี่ยกี่คนถึงจะได้ไป
ครับ
ก็ประมาณสิบนะรู้สึกตรงนี้รู้สึกจะสิบหรือยี่สิบนิดเดียวแต่ว่าเขามีจับแบบ
น้อยนะ เออ
exclusive แบบอื่นไงเขาก็มีแบบ
ค่ะ
exclusive ไปแบบเออไปจับมือหลังเวที
อ๋
อ่ามีหลายมี
อะไรอย่างนี้
อ
หลายช่วงเออ
มีหลายระดับ มีหลายระดับ
ขอเก็บขอเก็บปลายติ่งหูอะไรอย่างงี้อ๋อ
เอออะไรแบบนั้น
ขอทิชชู่ที่เช็ดเหงื่อ
ถูกต้อง
ไม่แต่ว่าพอคีคีบอมมาเมืองไทยอ่ะแฟนคลับชาวไทยก็แบบเฮ้ยเริ่มเป็นคีบวมแล้วนะ
ค่ะ
ครับผม
เออตัวปลอมหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้
หน้าเริ่มแบบกลม
ผมว่าเขาไม่เห็นหล่อเลยนะฮะ
ก็เขาบวม
ๆพี่แมนหล่อกว่าใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมก็ดูเฉยๆไงแบบอยากให้ผู้หญิงไทืยเนี่ยหันมานิยมผู้ชายที่หน้าไทยๆบ้างเพราะ
อ ม
อ๋อ
เราต้องชาตินิยม
เออ
เพราะว่าคุณจะได้ขายออกบ้าง
ครับ
นี่ก็ขายออกแล้วนะจะเอาอะไรอีกคะพี่แมนขา
ใช่ไหม เออ
อ่าอยากจะให้ขายออกไปมากกว่านี้ครับหมายถึงสินค้าที่ผมทำ
ให้เหมาหน่อยนะคะก็เนี่ยแหละก็อย่างที่คุณแชทบอกเนาะมันเหมือนคิมคีบวมก็ดูเหมือนแบ่บบวมขึ้นช่วงนี้
ใช
<laughs> ขี้บวม
อาจจะไม่ได้ซ้อมเต้นสักเท่าไหร่
เออไม่แต่ว่าก็ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศมาให้ดูแน่นอนนะคะว่าในงานเนี่ยจะแบบแซ่บขนาดไหนคีบอมจะเป็นแบบยังไง
บวมแล้วตึงเต้นได้อยู่
อืม
เออ
ไหม
เดี๋ยวดูกันค่ะ
เออเดี๋ยวมาติดตามกันมา
อ่ะ
ถ้าคุณอยากรับชมข่าวบันเทิงแบบเจาะลึก
รวดเร็วทุกสถานการณ์บันเทิงก่อนใคร
อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ที่ด้านล่างนี้นะคะ
กดเลยค่ะ
กดเลยครับ
กดเลยค่ะ
กดเลยครับ
กดเลยค่ะ
กดเล
กดเลยกด
ยกดเ
กดเล
เลย
ย
ลย